พวกเองกำลังมองหาสัตว์เลี้ยงอยู่ใช่ไหมล่ะ ต้องร้านนี้เลย ddeedshop ขายสัตว์เลี้ยงราคาถูก ขายไก่เงิน ไก่เมล็ด ไก่ผล และรับฟาร์ม เอ เอฟ เค มีบริการกด game pass และบริการเติม Robux ด้วยนะ ลิงก์ใต้คลิปเลย โอเคครับ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาปลูกเจ้าต้น Pricklefruit ให้ใหญ่ที่สุดและทำให้ติดสถานะที่เกิดจากสัตว์เลี้ยงทั้งหมดภายในเกมและ mutation จะสามารถ craft ได้ มาเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลย แล้วนี่ก็คือหน้าตาของเมล็ดมันนะครับ ก็จะเป็นรูปทรงเอ่อแหลมๆนะครับ ส่วนผลมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่เอ่อเอาจริงมันไม่ใช่สีนะทุกคน มันไม่ใช่สีนี้นะเดี๋ยวผมลบสถานะก่อนนะครับ แม่เขาให้หน้าตามันก็จะเหมือนกับ spike mango เลยนะทุกคนแต่มันเหมือนมันมันมันเหมือนอะไรอะมันเหมือนพวกมะเฟืองมะเมืองมะเฟืองมีหนามปะคล้ายๆนะทุกคนผมจะไม่ได้ทำแค่นี้แน่นอนนะครับผมจะมาทำให้มันใหญ่นะครับทำให้มันใหญ่นะครับผมจะใช้เจ้าเม่นเลยนะครับทุกคนเพราะว่ามันมีหนามนะการที่มันมีหนามเนี่ยเราจะใช้เม่นแทนนะมารอบนี้นะครับผมได้ไปทำการไปเช่ากบมานะครับนี่นี่กบกบนี่นะครับกบที่ผมไปเช่ามาเอาจริงก็คือก็คือไปซื้อมาทำคลิปแหละนะครับเออนี่กบฟ้ายักษ์เรานะครับ cooldown สิบห้า วิแน่นอนนะ แถมติด mega ด้วยนะครับ เดี๋ยวมารีวิวก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะใช้สปริงเกอร์นะครับสปริงเกอร์ขออนุญาตเตรียมสปริงเกอร์แป๊บหนึ่งนะทุกคนนี่สปริงเกอร์ที่เราจะต้องใช้ก็จะมี master แล้วก็ basic advanced อยู่ไหน advanced ไหนวะ advanced อ่านี่ advanced นะครับ มาก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะต้องปักก่อนเออปักสปริงเกอร์ก่อนตรงนี้หนึ่งอัน แล้วก็อันนี้หนึ่งอันหนึ่งอัน ไม่มีสูตรตายตัวนะครับ มั่วไปก่อนเอ้ยเดี๋ยว master ปักสักสองอัน advanced สักอีกสองอัน แล้วก็ basic สักอีกสองสามอันนะ อันนี้คือมั่วนะทุกคนจะทำตามหรือจะทำตามก็ได้ไม่ทำตามก็ได้นะ แต่คือมันมั่วนะ นี่กบยักษ์เราเรามีเวลารีวิวแค่สิบห้าวินะเอ้ยเดี๋ยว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 ค่อยรีวิวเดี๋ยวค่อยรีวิวลบมันออกไปก่อนอ่ะนี่นะครับกบฟ้าเราอยู่ไหนวะนี่เฮาเฮาก่อน ฮะ อ้าวยังไม่ทันได้รีวิวยังไม่ทันทำอะไรเลยโอ้โห กี่โลเอ่ยร้อยเจ็ดสิบเจ็ดโล ผมว่ามันใหญ่ได้กว่านี้ทุกคนนี่ดู cooldown cooldown ของกบมันเร็วมากเลยนะทุกคนดูดิโอ้อันนี้ทองมันเล็กมันเล็กเก็บไปเลยนี่นะครับกบผมเลเวลหนึ่งร้อยน้ำหนัก ห้าสิบสามจุดหกสาม กิโลกรัมไม่แจกนะครับไม่แจกนะเอามาทำคลิปนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะแจกหมึกด้วยคลิปนี้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะไม่ใช่แจกหมึกสิเดี๋ยวผมจะหาผู้โชคดีมารับเจ้าปลาหมึกนะ
Two thousand years later.
โอ้ใหญ่แล้วมั้ง <laughs> มันน่าจะใหญ่แล้วแหละนะทุกคนขี้เกียจทำแล้วมาเอาเท่านี้เอาเท่านี้แหละนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ได้ทำคลิปเอาเดี๋ยวเราจะทำให้ติด rainbow ก่อนอันดับแรกนะครับเราจะปล่อย Queen Bee กับ Butterfly ลงไปนะครับแล้วก็ใช้ mutation นะครับฉีดใส่เจ้ามะม่วงเอ้ยผลไม้หนามเรานะครับนี่อันแรกเลยจะเป็น Horny Grass แล้วก็ Chill แล้วก็ Cloud Touch แล้วก็ Burn นี่ทั้งหมดสี่สถานะนะครับโอเคเดี๋ยวหลังจากนี้นี่ก็คือต้องรอให้มันกลายเป็น rainbow นะมาแล้วมาแล้วมาแล้วมัน ready แล้วไหนอะ โอ้ เฮ้ย เป็น rainbow ยังอ่ะเดี๋ยวโอ้โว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 ้เป็น rainbow แล้วนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวทำการเก็บไปเลยเปิ๊บเปิ๊บมาเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมจะใช้สเปรย์นะครับทำให้ติด mutation เลยละกันเนาะเพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลาในการปล่อยสัตว์เลี้ยงนะครับมาอันแรกเลยจะเป็น Honey Glazed ต่อไปก็เป็น Fly Cloud Touch Burn สายฟ้า Windstruck ช็อกโกแลต Chill แล้วก็ Wet เรียบร้อยนะครับกี่สถานะแล้ววะลืมดูเออแล้ว Frozen ไปไหนอ่ะโอ้ อ๋อ Frozen อยู่นี่เรามีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าสถานะนะครับทุกคนโอเคมาเดี๋ยวเราจะเริ่มใช้สัตว์เลี้ยงเลยละกันนะครับเฮ้ยทุกคนผมลืมผมลืมอีกแล้วว่าถ้าจะทำ Bloodlust ต้องไม่ติด Frozen แต่มันติด Frozen ไปแล้วโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะต้องอัญเชิญมิสเตอร์แครอทนะครับนี่มิสเตอร์แครอทตัวน้อยมารับหน้าที่เป็นตัวนำ Bloodlust แทนนะโอเคแล้วก็ปล่อยไอ้นี่เลยนะครับปล่อยเต่าทะเลสี่ตัวแล้วก็กับปะเอ้ยเอ้ยพายุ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 เฮ้ยพายุมา โดน Windstruck ไหมมันต้องโดนดิเมื่อกี้มันมุดเข้าไปแล้วอ่ะเอ้ยโดนไหมเนี่ยมันไม่เป็น Temperus เออช่างมันแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะปล่อยกับปะนะครับอีกสี่ตัวนะแล้วก็ตัวที่สี่นะครับอ่ะก็คือระหว่างนี้นะครับก็จะต้องรอให้ Bloodlust เนี่ยมันติดอยู่ที่แครอทก่อนนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวค่อยย้ายไปที่เจ้าผลไม้หนามเรานะโอเคตอนนี้รู้สึกว่าแครอทเราจะมีติด Bloodlust แล้วนี่โอเคดีเลยแล้วเราก็เก็บไออันที่เหลือไปเลยนะครับทุกคนก่อนที่เราจะปล่อยสไปโนเราเก็บกับป่าไปก่อนนะครับเพิ่มแล้วเราก็ปล่อยนี่เลยสไปโนซอรัสด้วยความว่องแคล่วว่องเร็วว่องไวรับลิ้นพันหมดแล้วนะครับแล้วก็ผมได้ทำการใช้กุญแจนะครับในการล็อกไอ้ผลใหญ่ไปแล้วนะครับเพื่อที่จะให้สไปโนซอรัสกินไอ้ Bloodlust แล้วไปปล่อยให้อันใหญ่นะทุกคนอ่าแล้วดูปลาหมึกผมเนี่ยที่เตรียมเอาไว้ก็เหลือสิบแปดวิเออเหลืออยู่ตัวเดียวเนี่ยแหละโอเคแล้วก็มันมีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมจะมาทำด้วยนั่นก็คือ mutation ใหม่ที่ได้จากหมูไอหมูตัวนี้นะครับถ้าเราส่งครบหรือว่าเราส่งอาหารครบแต้มตามที่มันบอกตรงนี้เลยนะครับนี่ สามสิบเก้าทับสี่สิบก็คือผมส่งอะไรก็ได้อีกอย่างหนึ่งนะครับมันก็จะให้สถานะใหม่เรานะครับอุ๊ยเดี๋ยวนะมันกินอะไรอ่ะอย่าบอกนะกินเวทอ่ะโอ้โหกินเวทโอ้โหแล้วต้องรอใช่ไหมดิต้องรอทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวระหว่างรอนะครับเดี๋ยวผมจะเอาอาหารนี่ซุปยักษ์นะครับไปให้เจ้าหมูกินนะเพื่อให้หมูนั้นมันแจก mutation เราเอาไปกิน นี่นะครับ มันเป็น mutation ที่ชื่อว่า aroma aromatic aromatic เนี่ยน่าจะใช่นะครับ aromatic ก็คืออ่ะนี่ติดแล้วนะครับแต่ไม่ทันทำอะไรเลยติดไวมากเลยนะครับโอ้ มีออโรราด้วยเหรอโอ้ยอย่างนี้ปลูกแครอทเพิ่มเลยสิสาเหตุที่ต้องปลูกแครอทเพิ่มนะครับเพราะว่าเพิ่มเปอร์เซ็นต์การติดให้อ่าให้ออโรรามันติดนะครับนี่นี่นี่ปลูกแบบไม่เกรงใจนะครับปลูกไปเลยรอนะครับรอให้มันติดทั้งออโรรากับให้ไดโนเสาร์มันกิน บัตรลิสไปแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะกินบัตรลิสหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวผมรู้สึกว่าอาจจะต้องปล่อยปลาหมึกเพิ่มนะเพราะว่าถ้าไม่ปล่อยหมึกเพิ่มนี่มันกว่าจะช่วยกันแพร่พันธุ์บัตรลิสไปดิมันน่าจะนานนะครับอ่ะผมลืมไปไหนๆก็ปล่อยปลาหมึกแล้วใช่ไหมนี่ไอหมึกตัวนี้ใช่ไหมที่ผมได้ทำการพูดเอาไว้ในคลิปเอ่อตอนนู่นนะครับที่ผมจะแจกก็เดี๋ยวผมจะแจกให้กับคนคนนี้เลยนะครับที่ผมไปอ่านคอมเมนต์มาแล้วผมถูกใจนะก็คือคนนี้เลยนี่ขึ้นกลางจอให้ดูนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำการแจกให้คนคนนี้ไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ add ไปเนาะอย่าลืมรับ add แล้วก็รับปลาหมึกนี้ไปสรรรังสรรค์เมนูได้เลยนะเออมันกินแล้วมันกินแล้วมันกินแล้วโอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยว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  มันเพิ่งกิน aromatic ไปและ aromatic ก็กลับมาติดอีกรอบนึงคืออะไรนี่แล้วอย่างนี้มันก็โอ้โหเพื่ออะไรเนี่ยโอเคยังมีหมึกอีกสี่สิบกว่าวินะครับกำลัง cooldown ใกล้เสร็จแล้วนะครับโอเคผมว่ายังไงก็ติดแน่นอนนะหมึกสองตัวนี้ช่วยกันกินไปเฮ้ยหมึกเรามาแล้วหมึกเรากิน กินไปโอ้โหอะ aromatic เอ้ยแล้วบัตรลิดอ่ะเอ้ยบัตรลิดไปแล้วโอ้โหแดงเถือกโว้โอเคโอเคเราได้บัตรลิดมาเพิ่มอีกหนึ่งอะไรมาเดี๋ยวเราจะมาปล่อยสัตว์ที่เหลือเลยนะครับไม่ใช่สัตว์ที่เหลือสัตว์ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นนี่เลยซอมบี้ไก่สองตัวดิสโก้บีสองตัวแล้วก็เป็นเอ่อนกกระเรียนที่ติด corrupt ด้วยนะนี่ปล่อยไปเลยนะครับแล้วก็คิซุเนะชากะนกแก้วอีกสองตัวเราจะได้สถานะเพิ่มมาอีกกี่สถานะวะสี่หรือห้าวะห้าสถานะมากนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราก็ต้องรอให้มันทยอยติดนะเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานนานนะโอ้ย ติดแล้วเหรอมันติดยังวะเมื่อกี้มองไม่ทันโอ้นี่ไงมาแล้วนะครับดิสโก้รอบนี้ถือว่าไวนะครับถ้าเทียบกับคลิปก่อนๆนี่ถือว่าช้าโอเคครับเดี๋ยวต่อมาผมจะปล่อยเจ้าหุ่นยนต์ที่มีชื่อว่าจังบอทนะครับเพื่อที่จะทำให้มันติดสถานะน้ำมันนะครับหรือสถานะ oil นี่ปล่อยไปเลยสองตัวนะครับมาแล้วก็รอ โว้โหยพอดีเลยติด corrupt เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีแล้วก็ยังจะมีซอมบี้ไก่นะครับที่ cooldown ใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับว่าไอ้ซอมนี้จะทำให้ติด Zombify หรือเปล่านะ โอ้โห fail fail สองอันติด โอ้โห fail อีก Verdant fail Zombify fail โอ้โห ทำไมเป็น fail รัวขนาดนี้วะเนี่ยเหลืออะไรอีกเนี่ย เหลือแทนคิวนะครับแทนคิวเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเราจะต้องย้ายให้มันไปยืนอยู่ในวงของเฮ้ยเราจะต้องย้ายให้เขาเรียกว่าอะไรนะรากของไอ้ต้นผลไม้หนามที่ไปอยู่ในวงของ นกกระเรียนนะก็อาจจะยากนิดนึงนะครับอาจจะต้องใช้เวลานะโอเคเดี๋ยวระหว่างนี้นี่มันจะมีอะไรอีกไหมวะตัวไอ้ robot หรือว่า Junk Bot นะครับโอ้ยมูลมูลลิสเรายังไม่มี Moonlit เลยนะครับทุกคนถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะแบบเธอได้มาตรงเวลาพอดี โอ้ติดแล้ว Moonlit ติดแล้ว โอเคก็ติดทั้ง Bloodlit กับ Moonlit เลยมาเดี๋ยวผมจะใช้เวลารอเจ้าที่เหลือเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น robot เวอร์เดน นกแก้วคิซึเนะดำนกกระเรียนแล้วก็ซอมบี้นะครับก็ต้องใช้เวลาพักใหญ่เลยนะเพื่อน
Two thousand years later.
ผ่านไปก็นานพอสมควรนะครับก็มีสถานะเวอร์แดน Zombify แค่นี้ปะแล้วก็มีออยเออใช่สามสถานะนะครับผุดขึ้นมาแล้วนะโอเคก็เก็บซอมบี้ไก่นกแก้วหุ่นยนต์โอเคจะเหลือสองตัวก็จะเป็นคิซึเนะร่างดำกับเอ่อแทนคิวของนกกระเรียนนะครับมาแล้วผมก็ได้ทำการเอา ไอ ดี LAXy หลักนะครับเข้ามาเพื่อที่จะให้คิซึเนะนะครับมาขโมยไอ ไอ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 อันนี้นะครับเพื่อให้ติดสถานะชากะนะและแค่นั้นยังไม่พอนะครับผมจะใช้นี่ต่อเลยนะครับกุญแจโดยการล็อกไปที่อันใหญ่นะอย่างนี้ปุ๊บนะครับแล้วก็ วางไรจูนี่เอ้ยเอ้ามันไปไหนแล้ววะ อ่ะโผล่มาพอดีเลยนะครับผมจะใช้ไรจูนะครับเพื่อที่จะมากินไอ้เจ้าแครอทติดสายฟ้านี้แล้วก็แพร่สถานะที่มีชื่อว่า static ให้อันใหญ่เลยนะทัวนะและระหว่างนี้ก็คือรอนะครับผมลืมไปว่ามันยังไม่มี pollinate นะครับผมจะทำการเอา queen bee นะมาปล่อยหนึ่งตัวนะครับ เพื่อให้ติด pollinate มาแล้วมาแล้วไรจูกินเข้าไปแล้วก็ ฮะชิบหายแล้วผมไม่น่าปลูกแครอทเลยผมกล่าวว่าปลูกเพื่อให้คอรับนี่มันแพร่มานะสรุปแล้วมันอ้าวสวย พลาด ผมพลาดซะงั้นฉีดไปใหม่นะครับต่อให้มันเปลืองก็เถอะนะคือไอเราก็ลืมไปเลยนะครับว่ามันจะแพร่แบบสุ่มนะไม่ใช่แพร่ไปอันใหญ่โดยตรง โอ้ย ติดปะติดไหมมันขาวขนาดนี้มันขาวขนาดนี้เออมันต้องติดแล้วแหละใช่ไหมผมไม่รู้นะว่ามันติดหรือเปล่านะครับทุกคนแต่ตอนนี้คอรับชากาเลยแค่เก้าวิตกห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง มันจะทำให้ติดไอ้นี่ไหมคอรับ ชากะติดไหม ยิงมาที่แค่แล้วมายิงใส่แครอทอันนี้ทำไมเนี่ยมันต้องให้ มันต้องให้ไลจูกินโอ้โหอันใหญ่ติดหรือเปล่าวะเดี๋ยวแวะดูได้ไหมอ่ะเดี๋ยวได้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 นะได้นะขอแวะดูก่อนอันใหญ่ติดไหมอันใหญ่ไม่ติดนะครับแต่แทนคิวติดนะก็โอเคล็อกไปเหมือนเดิมนั่นแหละส่วนขอรับชากานี่ผมไม่รู้จะย้ายยังไงนะครับเพราะว่ายังไงมันก็ต้องโดนแดก <laughs> ไอไอไออันนี้ก็ต้องโดนกินอยู่ดีนะครับทุกคนก็เลยเออเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยทำใหม่นะค่อยทำใหม่ แล้วก็รอเจ้าไลจูมากินนะครับแล้วก็ pollinate ผมกลัวว่าผึ้งนี่มันจะไม่มากิน หรือว่าอะไรนะมันจะไม่ปล่อย pollinate ไปโดนอันใหญ่นะทุกคนผมกลัวแค่นั้นแหละนะครับส่วนนกนี่ก็เก็บไปเลยนะอ่าพอติดเทนคิวเลยใช่ไหมนี่ผมจะปล่อยอันนี้สอเลยนะครับทุกคนนั่นก็คือกุ้งแม่น้ำไนล์นี่ นะครับ กุ้งแม่น้ำไนล์เราปล่อยลงไปเลยนะครับ นี่มันจะทำให้ติดสถานะที่มีชื่อว่า Mountain นะครับ และถ้าสมมุติว่ามันติด Mountain ไปแล้ว มันจะมีโอกาสอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเปลี่ยนจาก Mountain ให้เป็น Meteoric นะครับ เออ มันเป็นสถานะใหม่ ระหว่างนี้ก็คือรอให้เจ้าไลจูนะครับ มัน cooldown เสร็จ แล้วก็มากินเจ้าแครอทสายฟ้าอันนี้แล้วก็แพร่ไปอันใหญ่เนาะ เฮ้ยทุกคนเหมือนไลจูมา เฮ้ยไม่ใช่ไลจูคิซึเนะมา เอาอันใหญ่ใช่ไหม เอาอันใหญ่ใช่ไหม โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอเค เอาอันใหญ่ไปนะครับ ถือว่าดีเลย มันจะได้ติดสถานะชากานะครับ เออตัวเงี้ยโอเค โหแล้วดูมันแบกไป <laughs> ดูมันแบกไปทุกคน โอ้ pollinate ติด ผลไม้หนามเราพอดีเลย โอเค เป็นอะไรที่ดีนะครับ เป็นอะไรที่ดี และหลังจากนั้นก็อีกไม่นานนะครับ มันจะทำการลด skill cooldown ให้นะครับ แล้วก็ขอให้มันลดใส่กุ้ง lobster ด้วยละกันเนาะ โอเค แล้วก็ไลจูเราเหลือแค่หนึ่งนาทีนะครับ มันก็จะมากินเจ้าสายฟ้าอันนี้ละ มา Queen Bee เราจะลด cooldown ให้สัตว์เลี้ยงตัวไหน มาสามสองหนึ่งปุ๊บลดเวลาให้ ให้ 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 กุ้งล็อบสเตอร์ โอเค ดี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 โอ้ โอ้โห fail โอ้โห fail แต่ว่ามันเป็น Meteoric เลยนะทุกคน คือมันข้ามจาก Mountain เลยนะ โอ้แต่มัน fail ทุกคนเอ้ยมาแล้วมันกินแล้วมันกินแล้วปุ๊บกินแล้วก็ไปเปี้ยงใส่เรียบร้อยติด static แล้วโอเคแล้วเราก็เก็บไลจูแล้วก็ Queen Bee ไปนะครับ แล้วก็ยังไม่ติด Corrupt ชากาเลยนะทุกคน โอ้โหเสียดายมาก ไม่เป็นไรเสียดายอะไรเราก็ปล่อยมันใหม่ดิเออนี่เราก็ปล่อยมันไปรอบหนึ่งนะครับทุกคนนี่ปล่อยมันไปนะครับ แล้วแค่นั้นไม่พอ ผมจะปล่อยปลาหมึกไปด้วยนะครับ เพราะว่าให้มันก๊อป skill ไม่ไหวแล้วนะครับ ถ้ารออย่างละตัวอย่างละตัวมัน cooldown นี่น่าจะนานนะครับ นี่เดี๋ยวผมปล่อยอ่าหมึกไปเลยนะนี่เพิ่มไปเลยเปิบไปไปช่วยไปช่วย ปล่อยเพื่อให้ไปช่วยสองตัวที่เหลือในสวนนะ มากุ้ง lobster เราเหลือแค่สามวิดูซิว่ามันจะทำให้ติด ติด สถานะ Mountainic Meteoric บะโอ้ย fail fail อีกแล้วแต่ไม่เป็นไรทุกคนทุกคนดูนี่เห็นไหมมันติด Mountain ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมว่าพอแค่นี้ดีกว่านะครับ ถ้าจะให้มันติดไอ Meteoric ถ้าจะให้มันติด Meteoric นี่น่าจะนานนะครับ เพราะหมึกแปดตัวนี่ผมเขาเรียกว่าอะไรนะหมึกแปดตัวยังได้แค่ Mountain เลยนะครับ Meteoric นี่ไม่ต้องไปพูดถึงน่าต้องใช้น่าจะต้องใช้หมึกประมาณ ยี่สิบ ตัวขึ้นนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราลองมาเก็บกันเลยนะครับ ว่าราคามันอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็เก็บมาเลยนี่ไงแล้วก็มีท่อนซุงลอยฟ้าแถมมาด้วยนะครับเอ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนั้นเป็นพ็อป อ๋อ โอเค มันก็ติดสถานะ แต่ว่ามัน bug เรื่องขนาดอีกแล้วนะครับทุกคน แต่มัน bug อีกแล้ววะ ไม่เป็นไร มาเดี๋ยวเรามารีบเช็คน้ำหนักดีกว่านะครับ ผมอยากรีบลงคลิปละ How much ราคาอยู่ที่แปดแสนใช่ไหมแปดแสนล้านล้าน คลิปนี้เนี่ยไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะแจกสัตว์อะไรเป็นตัวต่อไปนะครับ เพราะว่าผมนั้นยังไม่รู้ว่าจะแจกอะไรนะครับ แต่ใครที่ได้หมึกในคลิปนี้ไปก็โชคดีไปนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพอผมมีกิจกรรมแจกอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกในคลิปหน้าเลยแล้วกันนะครับทุกคนแต่ส่วนคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า